ผมอยากถูกเลขท้ายสองตัว พอดีขับรถมาเจอแผงลอตเตอรี่ หก เจ็ดงวดที่ผ่านมา ก็เจ็ดบวกห้าเท่ากับสอง เจ็ดบวกห้าเท่ากับสอง เจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่ง ก็หนึ่งสอง สี่ห้าหกหนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ด แล้วก็ซื้อเลยสองหนึ่งป่ะ นี่เจอพอดีครับสองกับหนึ่งมาหนึ่งตัวสี่สองหนึ่ง มับ สองหนึ่ง อ๋อสองหนึ่งได้แล้วใบหนึ่ง
หกล้าน
เอาแม่ค้าถือไว้ เอาสองหนึ่งก็มีใบเดียว
อ๋อมันก็เบิดเป็นเนาะ
นอกครับเนาะ
เออเขาเขาดัง
เอาของเทิงก็มีเด้นี่เด้สองหนึ่งได้อีกสองใบ สองกับหนึ่งมาหนึ่งตัวว่าสั้น
วันนี้นะ
มับ อยากถือสองตัวรางครับ
รวยกันแล้ววันนี้
ครับ ผมขออันนี้นะ ได้สามใบครับ
สามใบสามร้อย
ดูอยู่หันพัดเวลาพัด
มับ
ตาเวลา
โอ้คือมีน้ำไม้หลายแท้ยาย
อยากถือเลขท้ายสองตัวครับอุ้ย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 
โอ้ตายบินแล้วบินแล้วโอ้ย
นี่ละใบนี้ละใบนี้ละ <laughs> อยากถือเลขท้ายสองตัวครับผม เอ๊ะตัวกลับน้ำ กันนะสิบสอง ฮะ นี่อย่างคือโบกมือบายบายสั่นแม่ครับยกมือบายบายผมผมบ่มีบอกครับ
มันหมด
เอามาสั่งวัดอ่ะ
มันบ่มี
เฮ้ยเพิ่นสิออกสองหนึ่งนี่ล่ะ
ขายดี
เพิ่นสิออกสองหนึ่งนี่แหละครับ ได้แล้วครับสามใบ ครับผม อุ้ยมือคืองามแต่มือพอคายางไกลไหมนั่นละเออล่างเดี๋ยวมันกะขาว ได้แล้วครับรางวัลที่เลขท้ายสองตัวสามใบครับผม